บายดีทุกคนคนทุเรียนทุกคนนะคนไปเช่าึงครับนะข้าละคัเนี่ก็ได้ทุเรียนบมดได้หน่อยนะคนทุเรียนนะปั๊บโอ้โหทุกคนก้องเงียบผู้เมียบบอกรับสามสี่สิปตัดนะทุกคนนะกระชิบแล้วทุกคนนะปัดออกมากับคนขึ้นรถนะทุกคนนะ อันนี้คือยังมัทันได้เก็บนะทุคนของกองเี้ยน่นี่ทุกคนทุเรียนไปไปเบิ้งตอนเอาขึ้นรถนะทุกคนนะยังมัได้เก็บบักอกลายทุกคนเห็นไหมทุกคนโอนปูนอยู่ผมแต่ว่าทั้งพี่เนี่ยเขาตัดแล้วนะทุกคนนะเขาเก็บไปหมดเลยอยู่ บ้านตะ่กแก่นะของบ้างไงทุกคนเต็มเคร่งเต็มเค่งมีตลูกงามอันทุกคนนะโอ้ทเลียนโนอ๋อตัดชะอ่อนทุกคนนะดูงามราคาดีนะ0สองร้ยสองร้ยทุกคนนี่กิโลสองร้อทุกคนนะ อย่างแต่มองเมงเถ็นี้ทุกคนนะตัดล้วกแล้วเลยนะเข่งเค้งทุกคนโอ,คอโอ้รถมาคนอยู่พ่รับสามสิบสี่สิบตันนะทุกคนนะืันนี้นะ โอ้บรรยากาศภายในสวนทุกคนตนัวแรกๆนะทุกคนนะอากาศคึมๆนะฝนตุ๊กหางก,กระเช้าทุกคนนี่ขี้ตม้มขี้ตมนะทุกคน,น,นตุเรียนตับเตยมันทนาเก็บทุกคนกองๆเห็นไหมทุกคนอ ไล่ทุกคนนะกัดไปในโชนมือนี้เป็นมือชุดท้ายทุกคนนะโลต้นนะทุกคนนะอ่าจีเพื่อก็ได้ได้เงินด้พอแล้วโลต้นทุกคนนะนี่หมอมีเงิเลยทุกคนนะแถวต้นนะตัดลงหมัดละมดเลยตัดแล้วกระเทาะแกะคิดเงินเลยทุกคนนะอ่าบายเลยทุกคนนะพูดเนึ่อง4แสน5แสนนะลูกน้องนะ เฮ้ยไหนโยกมือกับพักพอนเพื่อบังคับเป็นไม่ยิ่งไม่ยนานักกับเราต้องยกได้ให้พิชัยยกเออผมแม่มันเบาด้วยแต่ห้าหกสิบกิโลหมดเต็มเคร่งนะมามาบนนามาโอ้ยใคมีเฮ่อมีแหงมายกเครงอย่นะ เปลี่ยนลายทุกคนนะมีชุดท้ายทุกคนน่าโลต้นนะอ๋อต่เงเอ้อหามยทกคนอะหามไปเฉยทางวะเอาทำไมาหามช่อะเล่านะมันบอมีมากาเลยชเลอรันแล้วมดนี่นนมมอโอ้หามไปยทางทุกคน โอ้ยดูบยากาง่ทุกคนนะสบายดีนะทุกคนโอ้ตเล่นล่ามาไออได้นี่ได้เล่นได้หนได้นี่ได้ โลตันแล้วนะเพราะนั้นเต็มที่่่เเตต็็มมททีีนะบายพูดหนึ่งสี่แสนห้าแสนนะทุกคนนะลูกน้องนี่นะต้องรวยและลูกน้องนี่เพนอดสีคลายทุเรียนสีกลับบ้านนะสีกลับบ้านสีอ้อรถสีประตูเพ้นเราปีนี้เพนอดสีกลับบ้านสีอ้อรถสีประตูเลเพ้นเราปีนี้นะถ้าลูกเคยทั้งไม่เท่านี่เห็นไหมลูกเคยเพ้นอันนี้อันนี้พอเท่าไม่เท่าเพ้นอันนี้เนี่ย ได้เง uh, oh, ินแล้วเขาปีน <silicone lac quer> ี right ่ได้เงินแล้วกับมือป้กแลระบาดนี่โอยมือปะก็แล้วได้เงินแลละมีชุดท้ายทุกคนโลต้นเลยนี่้าอาเไปอางแ่าบบง่ายๆบ่เป็นบดีบปเฮ้ย เอาแบบง่ายๆบอดีป๊บ่นะาฉีเห็ดเลยวได้หนี่เด้ฉีฉีล่างตะลุมมาเลยตั้งตังว่าเอายมาพี่อะไรร๊าบ้าแต่สชื่อเดีกูนะทุกคนตอนนี้ตอนนีู้ทุกคนนี่นี่บ่อน้ำนะทุกคนนะลุ่ยเงยๆทุกคนนะมันทุกคนลุ่นี่ราคาเป็นพันนะทุกคนนะลุ่เดียวนะพันนะทุกคนประมากิโลสองร้อยอันนี้มันห้ากิโลหกกิโลนะมันเป็นพันพันกว่า โพากระดังเ่อเหืทุกคนโอ้โอเคทุกคนนะทุกผลลิตนั่นทุกคนพบพอกันในคลิปหน้าทุกคนนะคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนโอเคทุกคน